แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ flintzaza dinobot นะครับผมก็คลิปนี้นะผมก็ไม่ต้องถามนะ เฮ้ยพี่มาเล่นซุปเปอร์ดอมอีกแล้วเฮ้ยนี่นี่มันอะไรกันรายการอะไรนะครับผมโอ้ยนี่โอ้ยนี่มันทำอะไรเฮ้ยมันจำยุ่มยิ่งมันยัง ซึ่งคลิปนี้นะผม อยู่กับรายการใหม่ที่มีชื่อว่า แทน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  รายการที่มีชื่อว่า สาระ gaming นะผม ฟังชัดนะครับ สาระ gaming ที่ผมเดี๋ยวทุกคนก็ถามว่าเฮ้ยก๊อปปีมอเฮ้ยก๊อปชีวะโอ้ ที่ผมไม่ได้ก๊อปนะครับผมก็ อี พี นี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะ เออนั่นแหละ นี่ผมอยู่กับ Roblox นะผม ผมจะมาสำหรับสายฟรีที่เข้ามาดูผมนะผมก็แบบ เขาเรียกว่าไง สายฟรีที่เข้ามาดูเขาก็เรียกว่าแบบอู้สายฟรีเขาอยากแต่งตัวแบบผมแต่ผมใช้ไปตั้งสามสิบ Robux สิบยี่สิบสามสิบ ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมาสอนแต่งตัวฟรียังไงให้มันเท่ๆนะผมก่อนแรก save custom นะครับผม custom แล้วคิว custom แล้วก็พิมพ์ชื่อไปแล้วกด create นะผม create ไหมไม่รู้นั่นแหละนั่นแหละไอ้ นั่นแหละ เราแล้วก็ได้มานะครับผม ไป ต่อไปนะผมทำการ ถอดทุกอย่าง โอเคนะผมก็หลังจากได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็ทำการ เอ่อ ตรงไหนได้ ปรับสเกลตามนี้ได้ตามผมเลยนะผมปรับสเกลตามผมเลยมันจะได้ตัวสูงนะโอเคนะผมต่อไป skin tone นะผม ผมเลือกเป็นอันนี้ Advanced นะผมแล้วก็เลือกเป็นสีที่สว่างที่สุดแล้วก็กดผมแล้วก็เข้าไป Avatar Shop เลยนะผม ไปเข้าไป Avatar Shop ไป แล้วก็หาของนะผม มันอาจจะมีแต่ของแบบอุ้ย Robux มันแพงโอ้โหแพงเฮ้ยผมไม่มี Robux อะเฮ้ยทำไง จบอัน ฟรี กด enter ก็จะได้เจอประมาณนี้นะผม สำหรับหัวที่ผมแนะนำมากที่สุดนะเดี๋ยวนะผมขอดูแป๊บหนึ่ง หัวที่ผมแนะนำนะผม จากที่ผมดูมาทั้งหมดโอ๊ตทาวอะไรประมาณนี้ก็พิมพ์หาไปนะผม กด get มันมาได้เลยนะผมมันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะผมสำหรับผม ก็กด get กันไปเหมือนเมื่อกี้ผม get ไปเรียบร้อยแล้ว จัดมาเลยนะผม get มา ผมเอ่อ ผมสีทองนะผม สำหรับผมนะผมว่าผมสีทองจะดูเป็นหรูหราหน่อยนะผม ก็กด get ไปเลยนะผมเหมือนเมื่อกี้นะผมไป เสื้อไม่มี ไม่มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมนะผมกด get ไอตัว เอ่อไม่รู้ผมอ่านไม่ออกกด get มาด้วยนะผม แล้วก็ไปกดไปเอาอัศวินมาด้วยนะผมอัศวินอยู่ไหน เนี่ยอัศวินนะผมไปกด get มาเลยนะผม กางเกงนะผมก็ผมได้เป็นอันนี้นะผม กด get ไปเลยนะผม ตอนนี้โอเค มันคือสร้อยนะผมก็กด get ไปเลยนะผมหมวกนี้
นะครับผม
ไอ้พวกของตกแต่งนะผม หรือคนหมวก Roblox เสร็จแล้วเราก็มาหน้านี้กลับมาหน้าเดิมนะผม แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องการก็ น่าจะมีแค่นี้หรอครับผม เอ้ยเดี๋ยวมีอันนี้ด้วยอันนี้อันนี้เหรอที่ ไป ต่อไปผมเดี๋ยวไป อวตารเลยแล้วนะผมสิ่งที่เราก็จะได้มา
เสร็จแล้ว
ค่อนข้างเยอะนะผม ต่อไปสิ่งที่จะเลือกนะผมก็เป็นการเดินแบบนี้นะผม จะได้ feel คนรวยนะผม ต่อไปการ run นะผม run ก็เอาแบบนี้นะผม ต่อไป อะไรก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นการกระโดดใช่ให้เอาแบบ ส่วนนี้เป็นการปีนบันไดนะผมผมไม่เอาอาร์โทรเหมือนกัน แต่นี้ นี่ผมให้เอา robot
อืมไม่รู้ทุกคนจะมีหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่อาโทไปนะครับผม ไป โอเคน่าจะได้ประมาณนี้ก็น่าจะดีแล้วนะครับผม ไป
เดี๋ยวไปใส่เข้าตอนเข้าเกมกันเลยนะครับผม ไปเดี๋ยวผมพอเข้าเกมมาก็จะเป็นประมาณนี้นะผม เป็นไงหล่อเท่ไหมถ้าใครไม่มีอาโทไม่ใช่สิถ้าใครไม่มีท่าแบบนี้ก็ใส่อาโทไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมสำหรับ รายการชื่ออะไร สาระ gaming ผมก็ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ เท่นะเนี่ย เนี่ยเท่หล่อเท่เลยเนี่ย เท่ไปจริงๆละบ๊ายบาย